นี่เลยพี่น้อง รูปตู้ก้อนกับเมียเพิ่น เมียกกเมียเค้าเนาะ ตู้จานแม่นบ่ โอ้ กับเมียกกเมียเค้าเลย เมียทำอิดทำบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออ เมียผู้ที่หนึ่งโลดแล้ว
ผู้ที่หนึ่งเลยนี่ ตอนยังหนุ่มๆ เด้นี่ ผู้บ่าวเมียสาว ถ่ายรูปไว้พุ้นพี่น้องเอ้ย ติดต่อ
เฮือนต่ำพุ้นแล้ว
นี่พี่น้อง
ต่อกับชีวิตนี่สบาย
แม่นแล้ว เวลาเฮาอยากปิดเปิดมันสิง่าย
พุ้น โทรทัศน์เพิ่นก็มีสองหน่วยพุ้นเด้ผู้
โอ้ โอ้ ตารางก็หน่วยหนึ่ง
โอ้ อยู่ตารางก็หน่วยหนึ่ง เป็นสามหน่วย เฮือนต่ำพร้อม
ผู้ใดบ่แม่นสอง
โอ้โต คือเครื่องเฮือน หมอน ผ้าแพร
ฉันจะไป
หลาย
คุณโทรทัศน์นั่น ผู้นี้มันจะเบิ่งตัวนั้น ผู้นั้นมันจะเบิ่งตัวนี้ ชื่อไผชื่อมันบัดนี้
ป๊าดโต สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่ที่นาของตู้ก้อนอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
อยู่นาตู้ก้อน
นี่เลยพี่น้องเอ้ย นาตู้จานพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันว่าอยู่
เอาพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเบิ่งตู้จานเพิ่นอยู่เทิงพี่น้องเนาะ โอ้ กระสอบหยังอันนี้ ตู้จาน สอบหยังอันนี้ โอ้ ติดโต โอ้
สอบถ่าน
โอ้ สอบถ่านไว้หลัง เบา เอาหน่อไม้มาปลูกอีกละ โอ้ โอ้ โต
อันนั้นหน่อไม้หมอหน่อมาให้
โอ้ เอาหน่อมาปลูก
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้ลืมแล้งเนาะ ออกตลอดยาม โย ต่อไฟระวังเด้ตู้จานเอ้ย โต
ไฟช็อตมื้อนั้น
โดย โดย เอ้า ตู้จาน นมไข่ สปอนเซอร์ ของผู้เฒ่า นี่เนาะ วางนี่ เอา ติดต่อ
ไฟช็อตมื้อนั้นฝนตกนั่น
โย อันตรายเด้ ย่านเด้ พี่น้องเอ้ย
ย่านนั่นแหละ
ไฟช็อต
เห็นได้ไดนี่
เคยต่ออยู่บ่แต่เก่า เคยเลยเนาะ
เคยอยู่ดอก
โอ้ ไกลอยู่ซะ พู้น สวิตช์ไฟกับพู้น พี่น้องเอ้ย
บ่ต่อ มันเปิด ลองเบิ่งมันยัง มันเป็นอะไร มันขาดบ่หรือไง มันช็อตกับตัวทางหันโลด
โอ้
สิเสียบเบิ่งนี่มันยัง
ของน้อยก็มีอันนี้
มันเป็นอะไร
ของน้อย ไซน้อย แห่น้อย หรือว่าเครื่องแบบขึ้นเฮือน มัดเฮือนได้เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เออ
เออ ต้องมีไซ มีแห่ มีอักพร้อมได้แต่เก่า
เครื่องโบราณ
เครื่องโบราณ ติโต นี่พี่น้องเพิ่นต่อเองเลยนะ
ต่อเองนี่แหละ แต่ก่อนก็ต่อเองได้ไผลงตารางไปมานี่นั่น
บ่สายไฟแถวนี้มันต่อเองหมดเลย
ต่อเองเบิดเลยได้
แล้วสร้างไฟบ่ได้เงินตู้จาน โอ้ย ติดต่อ สายไฟแถวนี้มนุงมนวยแถวนี้นะแม่นเพิ่นต่อเองเบิดเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เฮานี่บ่กล้าต่อ
พี่น้องมานอนนำ
พี่น้องมานอนบ่คืนนี่ตู้จาน
พี่น้อง มานอนนำได้คืนนี้ มาแต่ปากช่อง
มาแต่ปากซองแดนหนาว
แดนหนาวพุ่น
โอ้จักคนน่ะนะ
ช่อง
มาสองคน เพิ่นมานอนดูว่ามาเวียกเพิ่นน่ะเพิ่นก็เมื่อเนาะ
แล้ว
แจ้งเพิ่นก็เมื่อ
นี่
โอ้
เฒ่ากับลูกเขย
ผู้เฒ่ากับลูกเขย เอาแล้วสร้างว่าแท้ป่านนี้
เอ้าพ่อเฒ่ากับลูกเขยมานำกัน
เออโต
พ่อเฒ่านั้น นั่งอันนั้นรถแล้วลูกเขยเป็นผู้ขับ
โอ้มันหยังนี่ตู้จานเจ้าสร้างหยังอันนี้
ฮะ
สร้างหยังอะน่ะ
ใช่
นี่
ชากันอันนั้น
ฮะ
อันนั้นแหละ ไปลงคือพระเจ้าแล้วหากข่อยเอาน้ำเบาพร
โอ้
บ่พรอันนั้นเอาให้
โดย
เราห้องเก่าเราเอามาใช้ใช้ลงจานเราอะ
โอ้
เอาให้เบิดคู่มันจะได้ใช้ตัวหนึ่ง ตัวคีบมัน
คุณ
นั่นเลย
ไม่เนาะ
ไม่
เอาเจ้าเสียบเลย
ที่เสียบหันมันบ่ถึงชะนอนโอ้ยบ่ถึงครับ
บ่ถึงสายบ่ถึงเอาขึ้นเทิงเลยตู้จานเทิงก็บ่ถึงบ่
บ่ถึงยาวมัน
โอ้ยอย่างหน่อยหนึ่ง
บ่ได้
ผู้ดีกระเทินเนาะ นี่พี่น้อง
โอ้ บ่เฮ็ดบ่ได้
บ่เฮ็ดบัดบ่ได้ได้ตู้จานว่ะ เอามาเบิ่งอัน มาเบิ่งหมกม่วงแผ่นหมกม่วงแผ่นตู้จาน นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อติดโต โอ้เพิ่นตากไว้พุ่นพี่น้อง เฮ็ดบักม่วงแผ่นไว้กิน ยามบักม่วงห่วงเขาเพิ่นสิเอามาต้มมานี่เฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องเอ้ยตู้จาน นี่แหละ เฮือนตู้จานนี่ บอนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮือนครัวว่าซั่นซะเนาะ โต
ย่านนั้นมันบ่ทันเป็น มันเป็นเรื่องนั้นเลย หัวที่แป้ง
ย่านปานหยังเนาะ ตั้มลงมาน่ะโอ้ย
ไฟหุ่งบ่เทือนนี่
โอ้
นี่ชีวิตตัวนี้มันใหม่อยู่นี่
โอ้
รอเลยสัตว์
โดย
โอ้ อันนี้เนาะ เพิ่นว่า เอ้า เจ้าว่ายังนี่บ่ ผ้าแตกเพียแต่เพียงยังเปิดกันนั่นอยู่
เปิดเพลงบ่
เปิดโทรศัพท์เลยแหละเนาะ โอ้ นี่เด้พี่น้อง รูปตู้ก้อนกับเมียเพิ่น เมียกกเมียเข้าเนาะ ตู้จานแม่นบ่ โอ้ กับเมียกกเมียเข้าเลย เมียทำอิดทำบ่ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออ เมียผู้ที่หนึ่งโลดแล้ว
ผู้ที่หนึ่งเลยนี่ ตอนยังหนุ่มๆ เด้นี่ ผู้บ่าวเมียสาว ถ่ายรูปไว้พุ้นพี่น้องเอ้ย ติดต่อ นี่พี่น้อง
แม่นแล้ว เวลาเฮาอยากปิดเปิดมันสิง่าย
พุ้น โทรทัศน์เพิ่นก็มีสองหน่วยพุ้นเด้ผู้
โอ้ โอ้ ตารางก็หน่วยหนึ่ง
โอ้ อยู่ตารางก็หน่วยหนึ่ง เป็นสามหน่วย เฮือนต่ำพร้อม โอ้โต คือเครื่องเฮือน หมอน ผ้าแพร หลาย
โทรทัศน์นั่น ผู้นี้มันจะเบิ่งตัวนั้น ผู้นั้นมันจะเบิ่งตัวนี้ ชื่อไผชื่อมันบัดนี้
ป๊าดโต
เอาคนละหน่วยเลยเนาะ
คนละหน่วยเลยโลดลูกชายน่ะ
ติดโตเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นต่อเองเลย ฮ้อนเป็นฮ้อน
ที่ลึกก็ดีได้
ฮ้อนพิลึกขนาด
ลึกก็ฮ้อน
โทรศัพท์คือเป็นอย่างนี้วะ
ฮ้อนแต่เช้า ฮ้อน โอ้
ไหม้รถอันนี้นะ
โอ้ เฮ็ดใส่งามกันทุน <laughs> โอ้ย
ใช้เชชนี่แหละขึ้นไปตอกใช่นะ
เออ
สีมันเป็นมืดแท้
เออ
โอ้ มือมันไหม้มือตะบิดน่ะ บ่ได้เปิดไฟเบิดคืน
นอนมืดเลย
คืนนี้แล้วจังได้เปิดได้ ไปดูเบิดคืนแล้วมื้อนั้น มื้อมันฝนตกแฮงๆ อันใด
โอ้
มันระเบิดรถตึ้ม โอ้โธ่ จนบ่เห็นหุ่ง หูนี่จนบ่เห็นหยังมื้อนั้น เอาแฮงเติบใด พอจนว่าผ้าผ่า ของย่างมาฮอดนี่แหละนี่
ตึ้มหมดเลย
บ่ใช่รถทั้งหัวตึ้มลูกป๊อด
เป็นแสงยาบแล้วติ
ไฟหุ่งบ่เทือนนี่ได เออ บ่เจือดเพิ่นเป็นหยังบ่เนาะ เอาจักเป็นหยังแล้วผ้าผ่าด้วยว่ะ นี่แหละผ้าผ่า
ลี่คนละแจ๋
เอาโอ้ย ตายแล้วเพิ่นว่า สัตว์บ่ได้ตายแล้วว่ะ
ผู้เพิ่นเอาบ่ย้านเนาะ ผู้ใดสิบ่ย้านผ้าฟ้า ຢ້ານໄດ໋.
ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ມີໃຜມາຫາເນາະປະຕູ.
ບໍ່.
ເອີ ຫຍັງຕູ້ຈານນີ້ ເຈົ້າໄລ່ເລກບໍ່ ສູດເລກບໍ່ນີ້ ມີປຶ້ມເລກພ້ອມ.
ຮະ?
ເອີ ເຫັນວ່າບອກເລກນະ.
ເສຍແລ້ວເດ້ຫັ້ນເດ້.
ອ່ະ ໂອ້ ເສຍແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ນະ ຫາກະຊື້ມາເດ້ນີ້.
ລະຊອງ <laughs> ມັນບໍ່ຢູ່ເລີຍ
ບາດນີ້.
ອໍ ໂຕ
ເຈົ້າ ແລ້ວກັນບັດນີ້.
ແກະກ່ອງໃໝ່ຊ່ຳໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ມາ
ກ່ອງໃໝ່ແລ້ວ ຫາກະຊື້ມາເດ້.
ແກະອອກຈາກກ່ອງແລ້ວ ອັນນັ້ນແລ້ວບາດນີ້.
ເປີດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໃຫ້ໃຊ້ອັນແນວໄຂມັນນີ້ ຈະໄຂເບິ່ງນີ້ ໄຂບໍ່ໄດ້ອັນນີ້.
ໄຂຄວງເລີຍຕູ້ຈານ.
ຈັງຫວະນີ້
ເດ້ ນັອດຈັບຢູ່ພື້ນ.
ຕົວນີ້ກັບຕົວນີ້.
ແມ່ນ ໂອ້ ໄຂຄວງ.
ແລ້ວ
ປາດຕິໂຕ ຊື້ມາໃໝ່
ໆ ຊື້ມາຮອດເຮືອນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃສ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄຕ້ຊ້ຳ 50,000 ພຸ້ນນີ້.
ໂອ້
ແມ່ນແຫຼະ ອັນໜຶ່ງ 50,000 ແລ້ວ.
ອັນໜ່ວຍ 80 ກໍມີ.
ໂອ້
ນີ້ວ່າມັນບໍ່ດີບໍ່ ໂຕໜ່ວຍ 50 ນີ້ ເຂົາຈະຂາຍ 50 ນີ້.
ເກີນເດ້ນີ້ ບໍ່ດີກໍໄດ້ເນາະ. ຊື້ມາທັນໄດ້ໃຊ້ຊ້ຳ.
ຊື້ມາວ່າຕໍ່ໄຟດຽວນີ້
ເກີນໄປ.
ບໍ່ດີມັນກໍຄັກແລ້ວ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຫຍັງແດ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຊ້ຳ.
ເອີ
ຕາຍກ່ອນເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ເປັນອັນນີ້ເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ໃຊ້ໄປກ່ອນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃສ ໄປກ່ອນແລ້ວ. ເອົ້າ ວ່າถึง
ໄດ້ບໍ່?
ລະຊໍມັນຫັກແລ້ວກໍຈັກຕູ້.
ມັນຄືບໍ່ຢູ່ເລີຍ.
ຢ້ານແນວເກາະລະຊໍມັນດີດນະ ມັນຫັກ ມັນນັ້ນແຫຼະ. ໃຊ່ແບບໃດ <laughs> ລື່ນແລ້ວ.
ຄືກັນເດ້ ບໍ່ແມ່ນຊ່າງໄຟເດ້ເຮົານະ. ຖາມເຮົາໄດ້ແລ້ວໂລດ.
ເອົາແລ້ວ
ລື່ນແລ້ວ.
ໂຕເກົ່າມັນກໍບໍ່ນີ້ແຫຼະນີ້ເດ້ ໂຕເກົ່ານີ້ກໍມີນີ້.
ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ໂຕເກົ່າຄືໄດ້ຊະ ບີບຂຶ້ນກໍແກັກຢູ່ໂລດ.
ຢູ່ໂຕນີ້ຫັກຈັບ ມັນຫັກໃຊ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ມັນເພ ມັນພັງແລ້ວ ຕົວເກົ່າ.
ແລ້ວບາດນີ້ ແນ່ຄັກບາດນີ້. ຊື້ມາເອົາເທື່ອແລ້ວກໍທັນໄດ້ໃຊ້ ເສຍແລ້ວກໍມີ. ໂອ້ ບັດເປັນ ບັດນີ້ກໍມີ. ຕາຍຊື່ໆ.
ລຸບເຈົ້ານະ ຕຸຈານນີ້ ລຸບປັນຍາຄູສຸວີ. ຮະ ອອກຊ້ຳບາດນີ້.
ບໍ່
ບໍ່
ບໍ່ນັ້ນດອກ ເບິ່ງຊະກ່ອນນີ້ ເປັນແບບໃດອັນນີ້. ໂອ້ ຕໍ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເບິ່ງໂຕນີ້ອີກ ເຈະໃສ່ກັນນີ້ແຫຼະ. ໄດ້
ຂະໜາດ
ໂຕນີ້ກໍເປີດບໍ່ໄດ້ ໂຕນີ້ກໍດີ ເປີດອັນ ໄຟບໍ່ມາ ໄຟບໍ່ເຂົ້າ. ກໍຊິປະນີ້ ໄປຊື້ໃໝ່ເຊົ້ານີ້. ຊື້ໃໝ່ມາກໍໄປເສຍອີກແຫຼະ. ເຈາະ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດໃຊ້ງານຊ້ຳເນາະ.
ຄັກແລ້ວນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳມາຈັກບາດ. ຢ່າບອກເດີວ່າຊິບໍ່ໄດ້ເນາະ.
50 50.
ວ້າຍ 100 ພໍດີ.
ໄດ້ບໍ່ໄດ້
ດີຢູ່ ຖ້າ 50 50 ກໍ 100 ບ່າວຈ້ອຍເອີຍ.
ເຮັດໄດ້ເດ້ ໃນເຮືອນນີ້ໄຕ້ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ແຕ່ວ່າຢາກເອົາລົງຂ້າງລ່າງເນາະ.
ຢາກເອົາລົງຕາລ່າງພຸ້ນເດ້ ລົງພຸ້ນ
ຢາຍໄວ້ເນາະ.
ເຮືອນຕ່ຳພຸ້ນເນາະ ຢາຍແມ່ນ
ຢູ່ຕູ້ພຸ້ນອັນໜຶ່ງ ເຮືອນຕ່ຳອັນໜຶ່ງ. ໂອ້ ພໍດີຄັກເລີຍເດ້ ມີຄົນມາ ຊຸດວ່າດິນບັນຍາກາດກໍຢູ່ ນັ່ງກິນຢູ່ຂ້າງລ່າງ ມັນກໍເໝາະດ້ວຍເນາະ. ຄືຕູບເຂົາເຈົ້ານີ້ເດ້ ມັນເປັນແນວນັ້ນເດ້. ໂອ້ໂຕ ໂອ້ ແປງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາແຮງແລ້ວແຫຼະ.
ຊ່ອມໃຫ້ລາວແດ່.
ບໍ່ເປັນເດ້ຂ້ອຍນະ ແຮງແລ້ວໂລດ ຊ່ຳ
ຊ່ຳເປັນຫູເປັນຕາ
ຊ່ຳມ້າງ ເອົ້າ ຂ້ອຍຊ່ຳຊ່າງມ້າງນະຂ້ອຍ ຈ້ອຍເອີຍ. ໂອ້
ເປັນແນວໃດ
ຊື້ຈາກຮ້ານຫວຽດ 50,000 ພີ່ນ້ອງ. 50,000 ບໍ່ໄດ້ ເອົາມາຕ້ອງໄດ້ສ້ອມກ່ອນຈັ່ງໄດ້ໃຊ້ງານ. ປາຕິໂຕ
ຂອງແທ້ຈິງໆ.
ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ ໂອ້ໂຕ ບໍ່ໄດ້ຕວດເຊັກສິນຄ້າກ່ອນອອກຈາກຮ້ານ ໄປປ່ຽນບໍ່ໄດ້ບາດນີ້
ບໍ່ເລີຍ
ໄປລື
<laughs> ໄປລືແລ້ວ ມ້າງແລ້ວ. ຕິດໂຕ ຕູ້ຈານຢູ່ແປງຟືນແປງໄຟ
ແປງໄຟກໍເປັນບາດ
ເປັນໄດ ຕິດໂຕ
ບໍ່ ໄມ້ນີ້ບໍ່ຫຼຸດລົງບໍ່?
ໂອ້ ໄມ້ບູຮານເດ້ນີ້ຮະ. ອໍ ຫັງຕໍ່ອີກ. ໂອ້ ແລ້ວຫັງແຕນເນາະ ຫັງຕໍ່
ຕໍ່ໄດ້.
ຕູ້ຈານ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານມັນຕອດບໍ່ຕະກີ້ນະ? ເອົ້າ ຍັງມີແມ່ຢູ່ ເປັນໂຕ ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ນີ້ ຫັງຕໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງມີແມ່ຢູ່ ກຳລັງເລີ່ມກໍ່ຮະ. ຕໍ່ໃໝ່ໆເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ຂອງແທ້
ຕໍ່ໃໝ່ໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່າງນີ້ ໂອ້ ຂອງແທ້ອີ່ຫຼີ ລ້ຽງຮອດຕໍ່ຮອດແຕນໄວ້ຕູ້ຈານ.
<laughs>
ໂອ້ ໃຜຂຶ້ນມາບໍ່ໄດ້ຮັບອະນຸຍາດ ຕອດແທ້ໆ ບາດນີ້
ພໍ່ແພດເຂົ້າໄປໃກ້ໆມັນເນາະ.
ໂຢ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້ ເຂົ້າໃກ້ກະຕອດ ພິລຶກແທ້ນີ້.
ຢ້ານແຕ່ບໍ່ລື
ໄມ້ບູຮານເພິ່ນມາເຮັດກັນຮ້ອນເດ້ເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ. ກັນໄວ້ບໍ່ໃຫ້ມັນຮ້ອນເນາະ. ບໍ່ໃຫ້ມັນເອົ້າເກີນໄປນະ ສັງກະສີມັນຮ້ອນ. ໂອ້ ໄມ້ຄາວຕະກີ້ນີ້ເພື່ອເພິ່ນຊິຜ່າໄດ້ນີ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້. ໄມ້ອັນນັ້ນຊ້ຳບໍ່ຈັກ ເປັນໄມ້ແດງບໍ່ຕູ້ຈານຕະກີ້?
ໄມ້ແດງ.
ຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນຊິຜ່າໄມ້ແດງເດ້ຕະກີ້ ມັນໂດ່ງແດ່.
ແຕ່ໄມ້ແດງໄມ້ດູ່ແຫຼະ.
ໂອ້ ຕະກີ້ ໂຕ ໄມ້ດູ່ນີ້ມັນຍັງຢາກສົນຢູ່ເດ້ ມັນຍັງຢາກອັນນັ້ນຢູ່ເນາະ ມັນໜຽວ. ໄມ້ແດງສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຜ່າເຮັດນັ້ນ. ໂຕ ຄົນບູຮານເພື່ອເພິ່ນຊິໄດ້ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ພໍເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງນີ້ ປໍ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ໃຊ້ເວລາ
ໃຊ້ເວລາເບິດຂວນເບິດພ້າເປັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຖາກເພື່ອເຊາະ. ໂອ້ ພຸ້ນ ຈັ່ງໃດເດ້ບາດນີ້
ຊິໄດ້ຢູ່
ໂຕນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄືກັນ
ຊິໄດ້ຢູ່
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະບາດ
ແປງເອົາໂຕນີ້ຍັງດີກ່ອນ.
ໂອ້ ແປງເອົາໂຕໃໝ່ເດ້ສຸຈານເອີຍ. ມັນບໍ່ຢູ່ບໍ່? ມັນລັອກບໍ່ຢູ່ບໍ່? ມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ຄືນີ້ຄືລັອກບໍ່ຢູ່. ຕໍ່ເລີຍລະວະ. ນີ້ຢູ່ເດ້
ບໍ່ຢູ່
ອັນນີ້ຢູ່ເດ້. ຕໍ່ໄຟເລີຍບໍ່ຕຸຈານ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ທັນຕໍ່ບໍ່? ຕໍ່ກ່ອນລະວະ ຈະໄດ້
ມັນບໍ່ຢູ່ ມັນດີດກັບຄືນ.
ອໍ ນີ້ໃຊ້ບໍ່ດີກັບຄືນບັດນີ້. ໂອ້
ມັນບໍ່ຢູ່ໃນ ຫາກທີ່ຊິລຸກຢູ່ລຸກນີ້.
ຕິດຕົວ
ມັນຕໍ່ຕົງເລີຍບັດ.
ຊື່ສາມອັນນະເຊົ້ານີ້ ໂຕນີ້
ໂອ້
ໂຕນີ້ ໂຕນີ້ຊື່ເຊົ້ານີ້ນະ ກັບອັນນີ້
ໂອ້
ຊື່ມາເຊົ້ານີ້ນະ.
ເທບດຳມາພັນ. ມັນກໍໃສ່ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ອັນນີ້ຕົວເກົ່າ.
ຕົວເກົ່ານັ້ນມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າໄປຊື້ເອົາໃໝ່ນີ້
ເນາະ
ຊື້ເອົາໃໝ່ມາກໍເປັນບັນຊີອີກ ໂອ້ ມັນກໍຊິ
ລຸບເຈົ້າ
ເບິດ ຊື້ເບິດຊຸອັນນີ້ກໍ 100,000 ແລ້ວເຊົ້ານີ້.
ລຸບ
ລຸບ
ມັນເປັນໄດ ມັນຄືບໍ່ຢູ່ວະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ມັນກະຕຶກຕົວນີ້. ປຶບ ໂອ້ ຕິດຕໍ່ ລູກປັ້ນຍາຄູຊື່ຫວີບາດນີ້.
ຍຸງຄືຍຸງ ໃຄແຕ່ພໍ່ແຝດຍຸງກິນແລ້ວ.
ແມ່ນ ຍຸງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນຂ້ອຍວ່າຈ່ອຍ ເລືອດຂ້ອຍບໍ່ແຊບ. ເດ້ ຢູ່ເລີຍ ອ້າວ
ດີດກັບຄືນ
ຢູ່
ຢູ່ແລ້ວກໍດີດກັບຄືນ.
ອ້າວ ໂຕ ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອເດ້ນີ້ເນາະ. ມັນເປັນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
ມັນເປັນຢ່າງນີ້ເອງ.
ມັນເປັນແນວນີ້ ໂທລະທັດພຸ້ນ.
ຈະບໍ່ໄດ້ ຄາແລ້ວ.
ຍອມຄືກັນ ຕູ້ຈານກໍໄດ້ ມີແຕ່ສຽບເອົາບາດນີ້ ໂອ້ຍ ດຶງຈວດອອກມາ ຊິໄດ້ສຽບເອົາໄດ້ບາດນີ້. ຕິດຕໍ່ໄຟ.
ฝนตกบ่ฝนคืนนี่
ฝน
ฝนมีบ่
บ่นะ บ่มีฝน
ฮะ
ฝนบ่ได้ตก
มีฝน
บ่มีติจ้ะ ขนาดพี่ตกมื้อนั้นยังบ่ได้ตกได้อยู่บ้านเฮา
มื้อนั้นไหน
แม่นฝน
เอาแล้ว
จะว่าฝนแฮงๆมื้อนั้นน่ะ มันฟ้ามัน
มาตกเอาอยู่แต่ในนี้เนาะซั่น
เกี่ยวนะ ตกแต่แถวนี้เนาะฝนดีเนาะแถวกุดแข่แถวนี้ฮะ
โอ้ยมันก็คือกันล่ะ
บ่ได้ตุจานเอ้ยแถวนี้ไถไร่ไถนาอิหยังแล้วบ่ได้ไถหุด
ฝนบ่
อยู่นำบ้านเฮายังบ่มีไผอันนั้นได
ถ้าไถบ่
ยังไหน
เอาแหละช่างเว้าแท้
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้ต้องซ้ำในนานี่ก็ได้
อลี
เอาอลีแล้วตุจานเอ้ย
เอาแล้ว
ยังบ่
มาพี่แล้วบ่ได้ไถไร่ไถนาป้าบุญวันบุญวัน
มี กล้ากันยังบ่ได้หว่านกันยังมีเนาะ
หลาย คนธนวันก็ได้
ฝนตกเทื่อเดียวนะ